สวัสดีครับทุกคนแล้วก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งวันนี้ อาจจะไม่ได้ปล่อยพร้อมกันแต่ว่าใส่ชุดเดิมก็คือจะมา react วง PiXXiE เพราะว่าเขาปล่อยมาในวันเดียวกันทุกคนก็มาทำ react เป็นอีกหนึ่งวงเหมือนกันที่เราชื่นชอบ เพลงหลาย ๆ เพลงก็คือติดหูแล้วก็ mass มาก ๆ ใน TikTok แบบเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง มีความแบบทุ่งดอกไม้ สดใสมาก
เธอเคยถามฉันชอบเธอไหม เธอเคยถามฉันว่าชอบที่อะไร ชอบตรงไหน ทำไมถึงเป็นเธอ
แป๊บนึงนะคือเหมือนแบบ เสียงมันไม่ตรงกับปาก ไม่รู้ว่าพอเราอัดหน้าจอหรือเปล่า ขอดูใหม่อีกแป๊บนึง
ชอบที่อะไร
เออตรงละเออเป็นเพราะเราอัดหน้าจอได้เลย
ชอบตรงไหน ทำไมถึงเป็นเธอ
นี่สวยมากอ่ะ feel เทพนิยายมาก
เธอจะรู้ไหมเธอน่ารัก
อุ้ยมาเบ ลน่ารักมาก
เธอจะรู้ไหมว่าเธอช่างพิเศษ ชอบตรงไหน บอกเลยฉันชอบเธอทุกตรง เพลงรักทุกเพลง วันนี้มันเพราะกว่าใครตั้งแต่พบเธอ
feel เทพนิยายมาก เล็บยาวมาก
ก็มันชอบเธอไปหมด ชอบทุกๆอย่าง ชอบเธอมากกว่าใคร
อุ้ยน่ารักมาก
ก็มันชอบมาตลอด เลิกไม่ได้หรอก ฉันไม่ขอเผื่อใจ สายตาและท่าทางฉันชอบเธอทุกอย่างรู้ไหม คิดถึงได้เปล่า นึกถึงได้เปล่า
อ
ชอบเธอืจนหมดใจ
ม
รู้หรือเปล่า
มีความแบบว่า เกินต้านแบบเบอร์สองแบบเนี้ย เป็นเหมือนภาคต่อของเพลงเกินต้านนะทุกคน มีความคล้ายๆกัน
ชอบในทุกครั้งที่เธอยิ้ม ชอบเวลาเธอเข้ามาใกล้ฉันแทบลืมหายใจ
อุ้ยสวยมาก
แม้ตอนเธอโกรธก็ชอบเธอยิ่งกว่าใคร
makeup คือดีมากอะ
ในวันที่เธออ่อนแอและวันที่เธอร้องไห้ ฉันก็ยังชอบเธอที่สุด ไม่ว่าเมื่อไรก็ชอบเธอเข้าใจไหม เพลงรักทุกเพล
น่ารักมากมาแบบ
งว่าวันนี้มันเพราะกว่าใครตั้งแต่พบเธอ
สวยมาก
ก็มันชอบเธอไปหมด ชอบทุกๆอย่าง ชอบเธอมากกว่าใคร ก็มันชอบมาตลอด เลิกไม่ได้หรอก ฉันไม่ขอเผื่อใจ สายตาและท่าทางฉันชอบเธอทุกอย่างรู้ไหม คิดถึงได้เปล่า นึกถึงได้เปล่า ชอบเธอจนหมดใจ รู้หรือเปล่า
มีความ tie-in สวยมากมาเบลน่ารักมาก ไม่รู้จะพูดคำไหนเลยจริงๆ
ก็มันชอบเธอไปหมดชอบทุกๆอย่างชอบเธอมากกว่าใคร ก็มันชอบมาตลอดเลิกไม่ได้หรอกฉันไม่ขอเผื่อใจ สายตาและท่าทาง
โอ้ย
ฉันชอบเธอทุกอย่างรู้ไหมคิดถึงได้เปล่านึกถึงได้เปล่าชอบเธอจนหมดใจ
น่ารักมากอ่ะน่ารักทุกคนเลยอ่ะ เพลงนี้ต้องเป็นไวรัลใน TikTok อีกแน่นอนท่าเต้นเนี่ยต้องมาแล้วต้องเตรียมโคฟต้องเตรียมเต้นกันแล้วใน TikTok
รู้หรือเปล่า
น่ารัก
ชอบเธอวันที่เธอน่ารักและฉันก็ชอบเธอในวันที่ไม่น่ารัก
อุ้ย ดีอ่ะเกลียดการแบบว่าชอบเธอในวันที่เธอน่ารักและฉันก็ชอบเธอในวันที่เธอไม่น่ารักด้วย
ชอบเธอจนหมดใจ รู้หรือเปล่า ก็มันชอบเธอไปหมดชอบทุกๆอย่างชอบเธอมากกว่าใคร
feel แบบ fairy อะไรแบบเนี้ย feel เทพนิยาย MV ดีมากน่ารักมาก
ก็มันชอบมา
ก็จบไปแล้วทุกคนคือแบบ อันนี้คือออกมาเป็นแนวน่ารักน่ารักฟังแบบสบายสบายแล้วเชื่อเลยว่าใน TikTok จะต้องเอาเพลงนี้ไปใส่แน่นอนแบบ ยิ่งคนที่มีแฟนยิ่งคนที่แอบชอบใครเนี่ยเตรียมเลยเพลงนี้แผ่นเสียงนี้ต้องได้ใช้ คือแบบดีหมดทุกอย่างแบบเพลงก็ดีติดหูนะ ฟังแล้วรู้เลยว่าร้องว่าอะไรอ่ะ เนี่ย costume คือดีอ่ะอยากให้หลายๆวงแบบมาดู costume ของ 4EVE กับ PiXXiE แบบเนี่ยว่าแบบการทำที่แบบว่า เข้ากับเพลงแล้วก็ตัวศิลปินไปได้ด้วย แล้วก็มันไม่ต้องแบบ อะไรมากมายอ่ะ เนี่ยแค่นี้ก็คือขับศิลปินส่งศิลปินให้แบบดูดีขึ้นได้แล้วแล้วก็ส่งไปกับเพลง mood เพลงเป็นยังไงแบบเนี้ยคือมันเข้ากันหมดเลยทุกคน คือเพลงน่ารักมากจะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่เราฟังบ่อยแน่นอนเพราะแบบ มันน่ารักฟังสบายๆเปิดฟังเพลินๆอ่ะแล้วก็ใครที่เป็นแฟนคลับ PiXXiE อะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะว่าดู MV แล้วรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างชอบหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปดูเพลงใหม่ของวง PiXXiE ทุกคนชอบไปหมด Way too cute น่ารัก Way too cute จริงๆน่ารักจริงๆทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ